สวัสดีครับแม่ย่าพารวย ฮานอยปกติครับ ประจำวันจันทร์ที่ยี่สิบห้า
อืมอืมปกติเจ็ดหก
ส่องแม่ย่าพารวย คลิป นี่ก็
เจ็ดแปด
จะโพสต์ทุก ทุกวันครับเจ็ดโมงตรง
เก้า
เจ็ดโมงตรงทุกวัน เป็นเลขฮานอยปกติ ครับ เมื่อวานนี้เลขวิ่งเต็มเต็ม เข้าอีก
อ้าว
อ้าว
กลับห้าเก้าเออ
อ้าวอ้าว
ห้าหกหกห้า
ยังน้ออ้าว
ห้าหกหกห้า ทำไมกลับเลย
มาอีกแล้ว อ๋อ บ่แม่นสิออกบนห้าหกล่างหกห้าบ่จักเนาะ
ห้า
<coughs>
แปดเจ็ด แปดเจ็ดนะแปดเก้า
เพิ่งซอยเพิ่นก่อนครับ
เจ็ดหก
เผื่อเพิ่นลืมตัวใดตัวหนึ่ง คงสิบ่ลืมดอก เต็มเบิดแล้ว
ห้าห้าก่อน โอ้ยพวกนั้นไม่ได้ใส่เลขวิ่งให้เลยเออเลขอันนี้ให้เลยเนี่ย
เลขเบิ้ล
เออ เลขเบิ้ล เลขมีเจ็ดศูนย์เออเอาเลยเนาะ เอาเลยจะเป็นเจ็ด เจ็ดหกมีมั้ย
อืม
เจ็ดหกยัง
เออเจ็ดหกบ่มี อาดเกือบเจ้า
เกือบเริ่ม
เกือบเจ้าเจ็ดหก
หก หกห้า ห้าหกมีให้กลับเลยเนาะ อันนี้มันแปดศูนย์มาเนี่ย เจ็ดศูนย์ใช่หรือเปล่า
ห้าแปดเจ้าคือบ่มี
เจ็ดศูนย์
<coughs> ในเกณฑ์เจ้ามีห้ากับแปดเลยเด้
หกห้า หนึ่ง หนึ่งสอง ใส่หากับแปด
อืมในเกณฑ์
ห้าแปด
แต่เพิ่นบ่เขียนห้ากับแปดลง
อยู่นี่มันมีห้ากับแปด
เด้เอาเลขวันอาทิตย์ออกมาออกอีกบ่จัก ตัวเก่าเด้ ตัวมื้อก่อนได้แปดห้า
วันนี้มันบ่ได้ออกแปดห้าใช่ไหม
มันออกแปดห้า
ห้าหนึ่งสุดก่อนมันออก ห้าหนึ่งนี่
หมายถึงวันจันทร์ก่อนบ่
หนึ่งห้านั่นนี่นะ
อืม อืม
<laughs>
<laughs> กบกบห้องครับฝนสิตก ฝนสิตกเลยเด้อมื้อนี้ร้อนคักร้อนแน่ครับ มื้อนี้สามสิบ สามสิบหกองศา
เก้าสองมีแล้ว
ร้อนหลาย
เก้าสองเจ็ดเก้า
คันแม่นยี่สิบ
แปดสอง
ยี่สิบเท่าไหร่ ยี่สิบสองยี่สิบสามก็ฝนสิตก บ่เขียนอีหลีบ่แปดห้า
ไทย ย้ำเราออกอีกบ่
อืม
เก้าห้า มี หกห้าหกหนึ่ง สองหนึ่งมี เจ็ดศูนย์แปดห้าสี่สอง แปดเก้า ไม่เขียนแล้วนะ เจ็ดเก้า สามสอง ศูนย์ เก้า ยี่สิบ
ยังครับ เลขยังครับ
เลขสอง
อ๋อโอ้ เลขสองสมัยโบราณนะครับเด้อ คันไผไปเห็นภาษาโบราณก็มาหาเราเด้อครับเด้อ ให้เราแก้ให้ <laughs> ชี้เป้าครับ ตัวแรกครับเก้าหกอีกแล้ว เก้าสอง หนึ่งหก หนึ่งแปด ห้าห้าบ่
อืม อืมสิบห้ามันเป็นอะไรของมัน
เออ สิบห้าบ่มี
นี่
อ๋อ
<laughs> สิบห้า
สิบห้าเลยครับอยู่บน มา
ขาเนาะวะ ขาอยู่บ่
อืม หาเขียนใหม่เอาสีแดงขีดแล้วก็เขียนสิบห้าใหม่ เอาสีแดงอันเขียนสิบห้า นี่
นี่
โอ้บ่พอขีดคือกันหมด
<laughs>
อ่ะครับเลขวิ่งครับ
วิ่งหนึ่ง เข้าหกดีกว่า หกศูนย์
นั่น อย่าลืมนะครับ สีแดงแผงฤทธิ์ ไหน
ตรบตรบตรบ
อ่ะ เรียบร้อยป่ะ
โอ้โหเดี๋ยวก่อนคิดก่อน
นั่น ฝาสีดำจุบสีแดง
ศูนย์เก้า มันมีบ่มีศูนย์เก้ามีแต่ศูนย์หกเนาะเนาะ
อืม
เก้าสองใส่ ฮะ
หืม
เก้า
เก้าสองอันนี้ขีดละตัว
โอ้ โอ้เก้าสอง
มันสิออกบ่
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก
เจ็ด
แม่จะเอาเจ็ดศูนย์ใส่บ่
อันนี้เจ็ดศูนย์
สิบแปดใส่เลย สิบสิบหกแมวเลยเนาะ
อืม
สิบหก หกหาใส่ให้ตัว นี่เนาะ ไม่กลับให้เขาอย่างดี
อ่า เจ็ดตัวอีก สิบห้าบ่เกี่ยวบ่สีแดง
เกี่ยว เกี่ยวมากเลย
เอาเกี่ยวมากว่าซั่นแดงไว้แดงไว้ก่อนเพิ่นว่า อ้าวมีเจ็ดตัวแล้วครับเด้อมีห้าห้า หกศูนย์ เก้าหกหกห้าเก้าสอง หนึ่งหกหนึ่งแปด สิบห้าแดงแดงมักอยู่บ่ เลขวิ่งครับสองตัวคือเก่าหนึ่งกับหก อ๋อโชคๆมันๆครับ เข้าแน่นอนครับเลขวิ่งนี่ มีตัวใดตัวหนึ่งที่ มันเข้าแล้วถูกใจผู้ใดก็ เอาไปซื้อเด้อครับเด้อ อ้าวมันโชคๆมันๆร่ำๆรวยๆกันทุกผู้ทุกคนครับ แม่ย่าอวยพรอีกรอบหนึ่ง
อวยพรอีกรอบ ปกติ
ครับ
ปกติ อ่าไป
ครับมิดครับ สัญญาณขาดหายเด้อพี่น้อง เอ้า
เอาให้โชคให้มาทุกผู้ทุกคน
สุข
ฮานอยปกติ
ครับ
ให้ถูกสู่ทุกคนเด้อ
โอ้สาธุ
ทุกๆฮานอยเด้อทุกๆฮานอย
โอ้สาธุครับ อ่ะแม่ย่าพารวย ตามนี้ครับ สวัสดีครับ